สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่เก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับลาวสตาร์วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันนะครับออกเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้าครับของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง Vip tammada ก็ขอกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย เมื่อวานนี้หลุดนะครับให้เก้ากับศูนย์นะหลุดเลย ไม่ใช่ให้หกกับเจ็ด ให้หกกับเจ็ดนะมันมาห้ากับแปดดูสิหัวท้ายเลยอ่ะหัวท้าย หกมันมาห้าเจ็ดมันมาแปดให้หกกับเจ็ดมันมาห้ากับแปดหัวท้ายเลยหลุดเลยนะครับอืมหยิบผิดหยิบผิดขออภัยด้วยนะครับเอาวันนี้เราก็ไปต่อกันแล้วกันนะครับไปต่อนะวันนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับอ่าวันนี้วันที่เก้านะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับอ่าลาวสตาร์นะครับเด่นแปดกับเก้านะครับแปดกับเก้านะเลขสูงนะ คู่กับสองกับสามศูนย์หนึ่งนะครับเน้นที่สองกับสามนะ แปดอะไรคราวนี้แปดสอง แปดสามนะครับ เก้าสองเก้าสามนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ แปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับแปดศูนย์แปดหนึ่ง เก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะครับตามนี้นะครับครับ คู่ของเขาก็จะเป็นศูนย์หนึ่งสองสามนะครับแต่ขอเน้นที่สองกับสามนะครับตามนี้เลยนะครับมาดูใกล้ๆหน่อย เด่นนะครับเด่นแปดกับเก้านะ เน้นตรงนี้นะครับเน้นที่ แปดสองแปดสามเก้าสองเก้าสามนะครับพูดง่ายๆว่าสองกับสามก็เด่นนะใครชอบสองกับสามก็จัดไปนะครับนี่ตรงนี้นะครับสองกับสามนะ อ่าครับตรงนี้ครับสองกับสามครับ ตามนี้เลยส่วนอันนี้คือตัวรองนะครับ แปดหนึ่งแปดศูนย์เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเป็นตัวรองนะใครชอบตรงนี้ก็จัดไปนะครับใครชอบไม่ชอบก็ดูลงก็ความบันเทิงไปนะครับเดี๋ยวดูก่อนแปดกับเก้าเอาวันไหน ขอเน้นที่แปดนะอืมขอเน้นที่แปดนะครับ นี่นะครับแปดนะ แปด แปดนะครับแปดสองแปดสามตัวรองก็เก้าสองเก้าสามนะครับ แปดนะคลื่นวิ่งนะครับคลื่นวิ่งที่ แปดนะครับ ครับ แปด ครับตามนี้เลยนะครับส่วนสองกับสามก็เด่นใครชอบสองกับสามก็จัดไปนะครับเผื่อมันไม่มาคู่กันกับแปดกับเก้านะนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วเกิดเอาลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ ลาวสตาร์ เกิดเอาไปเลยครับเกิดเอาไปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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  นะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับมันคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับให้มีทรัพย์ ให้มีโชคให้มีสุขนะครับเฮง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 นะครับสำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ